เราจะมาดูว่ามาตรฐานเกาหลีของ Mona Clinic ลองมาฟังมุมมองของคุณหมอซิว่าเป็นยังไง
ได้ค่ะ
อันดับแรกเหมือนที่เรามีทีมที่ปรึกษาความงามเมื่อลูกค้าเดินเข้ามาเชิญสวัสดีค่ะเชิญที่เคาน์เตอร์บริการคุณหมอคิดว่าเป็นยังไง
ก็คิดว่าเป็น bare minimum นะคะ
เพราะ
เพราะว่าก็คลินิกก็ทุกคลินิกก็น่าจะต้องแบบ
หรือว่า consult สวย
<laughs>
<laughs> คุยเล่น
ก็คิดว่าทุกคลินิกก็น่าจะต้องมีแบบการบริการหรือว่าต้อนรับลูกค้าเป็น bare minimum อยู่แล้วนะคะ
ค่ะที่ปรึกษาความงามรู้จักวิเคราะห์รูปหน้า Golden Ratio อันนี้ถือว่าเป็นแบบไหนดีคะคุณหมอ
ค่ะ ถ้าสมมติว่ามีความรู้ทั่วไปนะจริงๆก็คิดว่าน่าจะเป็น
อ่า
bare minimum ของ SA หรือว่าที่ปรึกษาความงามเพราะว่า
อ่า
จริงๆแล้วการที่จะไปให้ความรู้หรือว่าให้คำปรึกษาเนี้ยค่ะ
ค่ะ
คือมันต้องมาจากการที่เรามี knowledge ก่อน
อ่า
ซึ่งมันก็เป็นแบบ standardize ทั่วไปที่ทุกคนควรมีแน่ใช่
อีกจุดหนึ่งคุณหมอ
ค่ะ
เวลาฝนตกช่วงนี้นะฝนตกหนักมากๆน้องๆของพี่หอมนะมีกางร่มส่งลูกค้าด้วยถือว่าเป็นลักษณะไหนคะ
ค่ะ อือฮึ นี่เหรอคะ
เออมีสิ
อ๋อ Princess Treatment มาก
เก็บรองเท้าก็เก็บนะ
ว้าว Princess Treatment นะคะ
วินา
ก็คิดว่าหลายๆคลินิกอาจจะไม่ได้มีณตรงนี้แต่ขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าการใส่ใจหรือว่ามุมมองของผู้ให้บริการมากกว่าว่าเราจะสะดวกในแบบไหน
อ่า อ่า อีกข้อหนึ่งค่ะคุณหมอที่
ค่ะ
Mona Clinic นะคะการให้วิตามินหรือ IV drip ของเราจะมีคุณพยาบาล
อือฮึ ค่ะ
วัดความดันและให้บริการด้วยตัวเอง
อืม
บริการนี้คุณหมอคิดว่าเป็น Bare Minimum หรือ
Princess Treatment
Princess Treatment
อ่า อันนี้ต้องบอกก่อนว่า คิดว่าน่าจะต้องเป็น bare minimum ควรจะเป็นพยาบาลที่เป็นคน
อ๋อค่ะ
access IV เปิดเส้นให้ลูกค้าเนาะเพราะว่าเราก็คำนึงถึงมาตรฐานความปลอดภัยนะคะแล้วก็ใช่ก็คือเอาลูกค้าเป็นที่ตั้ง
ค่ะ อ่ะ ที่ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการไม่ว่าจะทำหัตถการอะไรก็แล้วแต่ค่ะทาง Mona Clinic คุณหมอโทร
ค่ะ
follow up
อือฮึ
1วันหลังทำหัตถการ
อืม
และก็ติดตามผลหลังทำ1สัปดาห์และก็1เดือนคุณหมอคิดว่าตัวนี้เป็น
อืม
Bare Minimum หรือเป็น Princess Treatment
ถ้าเอาความเห็นหมอนะก็คือเป็น
อ่า
bare minimum
อ่าเพราะว่า
อ่า เพราะว่าจริงๆแล้วการที่โทรติดตามลูกค้าหรือว่านัดติดตามที่มีช่วงเวลาที่ชัดเจนอะเป็นอะไรที่ควรจะเป็นมาตรฐาน
ค่ะ อ่า และนอกจากนั้นเรามีการให้คำปรึกษาและออกแบบรูปหน้าเฉพาะบุคคลคุณหมอคิดว่าเป็นการให้บริการรูปแบบไหน
ใช่ ค่ะ จริงๆแล้วการติดตามหรือว่าการให้คำปรึกษาที่ค่อนข้างจะ personalize แล้วก็ให้ความสำคัญของคนไข้แต่ละคนก็คิดว่าน่าจะเป็น
เออ ค่ะ
princess treatment
อืม
เพราะว่าแต่ละคนคือไม่เหมือนกันความต้องการไม่เหมือนกัน
อ่า
ความสวยหรือระดับความพึงพอใจแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เราก็จริงๆคิดว่าการที่เราใส่ใจลูกค้าหรือว่าคนไข้ของเราอะค่ะก็เราก็
อ่า ค่ะ
treat เขาเหมือนเป็น princess
อืมสำหรับลูกค้าที่สนใจ เข้ามาปรึกษาหรือใช้บริการที่ Mona Clinic ก็เชิญมารับบริการที่ Mona Clinic นะคะ ปรึกษาฟรีค่ะ คุณหมอมิ้วยินดีให้คำปรึกษาฟรีทีมพี่หอม Beauty Consult หรือทีมที่เม้นยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านค่ะ
ค่ะ